สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของเลขวิ่งสงขลานะครับ งวดที่แล้วให้มาบนให้ 5 ล่างให้ 9 ครับผมเนาะ ไม่เข้านะครับ ล่างออก 50 บนออก 377 ครับ นี่ครับ 5 ให้บนแต่ลงล่างนะครับ ก็ถือว่าตัวเลขทุกตัวนะครับผมเนาะ มีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งสงขลาน่าติดตามอยู่ครับผมเนาะ อีกอย่างหนึ่งครับผม เลขบ่หลายตัวครับผมเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณครับ เจ้าของเลขวิ่งสงขลานะครับผมเนาะ ที่ให้แนวทางมานะครับ เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ผมโทรหาเพิ่น เพิ่นว่า พหัสฝากขอโทษ FC ทางช่องด้วยนะ เลขของพี่ไม่เข้า แต่ว่าก็ไม่เป็นไร สู้ต่อไปนะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ งวดนี้นะครับ สัญจรที่จังหวัดพังงานะครับ งวดนี้ครับ เลขสัญจรที่พังงานะครับ จากภาคใต้ครับผมเนาะ ถ้าสังเกตดูนะครับ ถ้าเลขสัญจรนะครับ จะมา 9 นะครับผมเนาะ จะมา 9 นะครับ ก็ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ มักก็ตามได้ครับผมเนาะ หรือว่าจะ 91 92 93 ก็แล้วแต่นะครับผมเนาะ นี่ครับ เลขวิ่งสงขลานะครับ ก่อนอื่นครับ พา FC ทางช่องมาดูธูปหลวงปู่ศิลาก่อนนะครับ เผื่อมี FC ทางช่องท่านใดสนใจนะครับผมเนาะ นี่ครับ ในซองนี้จะมี 9 อันนะครับผม นี่ครับ ในซองนี้จะมี 9 อันนะครับ 1 ชุดนะครับ นี่ครับ พร้อมคาถาบูชานะครับผมเนาะ ถ้าใครสนใจบูชาครับ สามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง ทักไลน์มาที่ 0653418836 หรือว่าโทรมาได้นะครับผมเนาะ เบอร์แม่น้องคำแพงครับ นี่ครับ 0653418836 นะครับ เผื่อมี FC ทางช่องสนใจบูชาครับผมเนาะ นี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ โอเค FC ระยอง ผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องก็บ่เห็นครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ FC ระยองครับ ให้ล่างให้ 0 ให้ 05 เลขออก 50 นะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาเพิ่นว่าเพิ่นถูก 50 ล่าง 100,000 ครับ นี่ครับ งวดนี้นะครับ FC ระยองนะครับ ให้มาครับ บนครับ เด่นที่ 2 รอง 3 ครับ 825 835 25 35 นะครับ เน้นที่ 825 แล้วก็ 25 ครับ ส่วนล่างครับเด่น 7 กับ 9 ครับ จับคู่ครับ 73 79 93 นะครับ FC ระยองนะครับผม ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอนะครับ นี่ครับ โอเคครับผมเนาะ สำหรับ FC ทางช่องครับผมเนาะที่จะว่าของ FC โคราชวิ่งบนตัวเดียว งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ลงล่างครับผมเนาะของ FC โคราชครับนี่ครับ หลังจากเข้ามา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เข้ามาแล้ว 11 งวดนะครับ งวดที่แล้วนะครับผมเนาะนี่ครับเพิ่นให้0บนครับ ออก 50 ล่างนะครับก็ถือว่า บ่เข้าครับผมเนาะงวดนี้เพิ่นแจ้งมาว่าพหัส งวดนี้นะ เลขวิ่งบนก็อยากให้ FC ทางช่องเบาๆหน่อยนะ เพราะว่างวดนี้สัญจรครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวแม่ครับผมเดี๋ยวเพิ่นจะให้เลขวิ่งบนอีกประมาณ 3-4 มือครับผมเนาะประมาณวันศุกร์นะครับเพิ่นแจ้งข่าวแม่ครับผมเนาะพร้อมจับคู่บนให้นะครับ นี่ครับ งวดที่แล้ว เพิ่น ให้นี่ครับชุด บนล่างครับชุดบนล่างครับผมเนาะนี่ครับ305เม็ดเดียวครับล่างก็36ครับแต่ว่าโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้าย นี่ครับ เพิ่นให้มา05เน้นบนนะครับกันล่างนะครับของ FC โคราชนะครับ ถ้าออก05 50บนนะครับถูกล้านครับผมเนาะแตกล้านครับผมแต่ว่าออกล่างครับเนาะเพิ่นถูก500,000ครับผมเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแห้งครับผมเนาะงวดที่แล้วนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีว่ามีคนครับผมเนาะเอาเนื้อมาให้เต้มันนะครับผมเนาะงวดที่แล้วครับของ FC โคราชนะครับ รอก่อนนะครับผมเนาะ ชุดจับคู่ให้แล้วก็ เลขวิ่งบนนะครับรอก่อนนะครับเพราะว่าผมลงเลขวิ่งล่างไปแล้วครับผม นี่ครับเลขวิ่งล่างของ FC โคราชนะครับ วิ่งล่างสูตรเก่าได้4ครับสูตรใหม่ได้8นะครับของ FC โคราชนะครับ โอเคครับ พา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาแนวทางของเลขวิ่งสงขลาดีกว่าครับเลขวิ่งสงขลานะครับ เลขวิ่งสงขลาครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องอีกทีนึงครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเสือเพจปลอมเฟซปลอมเด้อครับผมเนาะ บน ล่างครับ บนเด่นที่3ครับ บนเด่นที่3นะครับล่างนะครับล่าง เด่นที่9ครับ ล่าง เด่นที่9ครับ เลขวิ่งสงขลานะครับลงวันที่ 1/3/68 ครับ ส่วนชุดจับคู่ให้นะครับชุดจับคู่ให้ รอแป๊บนึงนะครับชุดจับคู่ให้ ชุดจับคู่ ชุดจับคู่ให้นะครับบนเด่นที่3ล่างเด่นที่9นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ ก็ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาหรือว่า ทุกอาจารย์ครับผมเนาะทุกๆเซียนที่อยู่ในช่องผมนะครับขอบคุณครับผมเนาะ ที่ให้แนวทางมาครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ บนครับ ชุด3ตัว เม็ดเดียวนะครับชุด3ตัวเม็ดเดียวนะครับนั่นก็คือครับ7 3 9ครับ7 3 9นะครับ ตัดเล่น2ตัวครับ7 9 3 9แล้วก็73นะครับ นี่ครับเน้นที่739 39ครับ ส่วนล่างครับล่างให้มา2คู่นะครับล่างครับ ล่างให้มา2คู่นะครับงวดนี้ครับ ล่างครับ ให้มา2คู่ครับ91 92นะครับ ล่าง91 92นะครับลงวันที่ 1/3/68 นะครับผมเนาะ งวดนี้นะครับงวดนี้เลขสัญจรที่จังหวัดพังงานะครับผมงวดนี้นะครับ1 มีนาคมนะครับ นี่ครับ มาให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอนะครับของ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลา หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลานะครับ นี่ครับ บนเด่นที่ 3 ล่างเด่นที่ 9 ครับ บนครับชุด 3 ตัวเม็ดเดียวครับ 739 ครับผมตัดเล่น 2 ตัวครับ 79 39 แล้วก็ 73 นะครับ เน้นที่ 739 แล้วก็ 39 นะครับ ล่างให้มา 2 คู่ครับ 91 92 นะครับ 91 92 นะครับ แคปหน้าจอนะครับผมเนาะ โอเคครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะ ถามมาว่าพหัสไปตามปู่ 38 ให้หน่อยนะ นี่ครับ ของสุดท้ายผมไปหาปู่ ปู่ให้ที่ 5005 นะครับเนาะ ตัวกันนะครับ โดยรอก่อนนะครับ รอก่อน บนก็ให้วิ่ง 7 นะครับ นี่ครับ ให้ 6 7 5 7 7 2 เลขออก 77 ครับผม ปู่ 38 นะครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม